แต่คำถามก็คือแล้วก้าวไกลจะไปต่ออย่างไรภายใต้ชื่อใหม่
อืม
ชื่ออะไร ไปเอาหัวของพรรคไหนมาใช้
ค่ะ อันนี้ต้องติดตามกันต่อ
และจะประกาศหรือและจะเปิดตัวบ้านใหม่ได้เมื่อไหร่
เอาเห็นว่าพรุ่งนี้นี่
ไปฟัง คุณไหม ศิริกัญญาว่าที่หัวหน้าพรรคคนต่อไป
ค่ะ
speaking สักนิดหนึ่ง
ดีค่ะ
ใช่นะ
ตราบใดที่ประชาชนยังอยู่เคียงข้างเรา อยู่หนุนหลังเราให้เราเดินต่อไปข้างหน้า เพื่อทำภารกิจเปลี่ยนประเทศนี้ต่อ เราก็จะเดินหน้าต่อไปค่ะ แล้ววันที่ 9 สิงหาคมนี้นะคะ พวกเรา จะย้ายไปที่บ้านใหม่ด้วยกัน นะคะ แล้วก็ เดี๋ยวรอค่ะ ก็ต้องขอให้ประชาชนเนี่ยแหละค่ะ ค่ะไหนใครอยากไปด้วยกันไหมคะ ค่ะก็ขอให้ประชาชนก็ร่วมติดตามแล้วก็สนับสนุนพวกเราและพรรคใหม่ของเราต่อไปค่ะ อ๋อสิ่งที่อยากจะบอกกับประชาชนทุกท่านอีกทีหนึ่งอีกครั้งหนึ่งก็คือว่า ในวันนี้ที่เราถูกยุบเป็นวันที่สมาชิก พรรคก้าวไกลครบ 100,000 คนพอดี เราก็อยากที่จะขอร้อง 100,000 ท่านนะคะให้ไปกับเราต่อในบ้านใหม่บ้านหลังใหม่เราก็จะไปด้วยกันให้มากกว่าเดิมด้วยค่ะขอบพระคุณค่ะ
อืม
วันที่ 9 ก็คือวันพรุ่งนี้สิครับ
ใช่ค่ะ
โอเควันพรุ่งนี้เข้าใจว่าบทบาทนำในการแถลงย้ายบ้านจะไปอยู่บ้านหลังใหม่
ชื่ออะไร
ชื่ออะไร
กรรมการบริหารชุดใหม่ล่ะ
อะไรประมาณนั้นก็น่าจะอยู่ที่ไหม
อืม
ศิริกัญญา
ค่ะ
ก็เป็นที่คาดหมายเขาวางตัวไหม ศิริกัญญาไว้เป็นว่าที่หัวหน้าพรรครุ่นต่อไป
อืม ค่ะ
ถัดจากคุณทิม
อืม
โอเค
สสภายในพรรคก็ต้องย้ายเข้าสังกัดพรรคใหม่ภายใน60 วันใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับอันนี้ไฟบังคับ
อืม ใช่ค่ะ
ผมว่า เดี๋ยววันนี้พวกนี้ก็จะรู้
ไม่นานหรอกเพราะมีการเตรียมการกันมาเรียบร้อยแล้ว
ผมว่าภายในวันพรุ่งนี้ ภายในวันพรุ่งนี้ก็จะรู้
ค่ะ
จะมีงูเห่าภาคสองไหม
อืม
จะมีกี่ตัว เลื้อยลงรูไหน
ค่ะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้รู้ผมว่าพรุ่งนี้รู้พรุ่งนี้รู้
อืมอืมอืมไม่กี่วันรู้กัน
พรุ่งนี้รู้รู้สึกว่าเขาก็มีการมัดจำกันไปในระดับหนึ่งแล้วนะ
มัดจำแล้วเหรอ
ใช่
เห็นตอนแรกๆบอกเปิดเผยตัวเลขออกมา ตอนนี้มัดจำแล้ว
20-30 ล้านเขาเรียกว่าค่าทำพื้นที่แต่จริงๆเป็นค่าตัวค่าหัว
อืม แต่เมื่อวานนี้ทางพรรคเขาก็ยืนยันนะคะว่าจากเท่าที่ซาวเสียงก็เหมือนจะไปกันหมดนะ
ไอ้ของอย่างนี้มันก็ต้องออกลูกแข็งแรงสิ
อืม
คุณจะมายืนทำหน้าละห้อยไปยืนคอตกพรรคผมแย่แล้ว ผมคนของผมถูกซื้อไม่ได้
อืม
ถูกไหม
ค่ะ ต้องไปด้วยกัน
มันยังไม่ถึงเวลาที่ จะออกมารับความจริงว่าสูญเสีย งูเห่า ไปกี่ตัว
อืมอ่ะก็เดี๋ยวรอติดตาม